เป็นแม่ค้านะ่ะไม่ไม่ดีนะคนมองว่าฉันต่ำ <stood> <narratives> ถามว่าเบื่อไหมชีวิตประจําวันเนี้ยยีปีเนี่ยอยู่แบบเนี้ยแต่ว่าเบืือไม่ไมเบื่อนะมันแล้วแต่หัวใจบุคคลน่ะฟิยะมาสมันอาชีพขายไก่สุดตลาดภาซาสามตื่นนอนตีหนึ่งไปขายไก่ ตลาดมาแยกชิ้นส่วนตับให้ลูกค้าห่านให้ลูกค้าแต่ละคนจะซื้อไม่เหมือนกันบางคนจะซื้อไก่เป็นตัวไก่สุดบางคนก็จะซื้อไก่แพคไก่แช่ยินค่ะตามออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งขายดีไหมวันนี้ผักอะ่ะ เยอะใช่ไหมขายได้เยอะใช่ไหมที่ผ่านมาขายดีมาตลอดแต่ว่าช่วงเวลาอุทุกภัะน้ําท่วมบ่อยของที่สั่งมาก็หมดเลยสี่ห้าหมื่นสองสามหมืนก็ไปกับน้ําหมดต้องหาทุนใหม่มีเบ้์ทุกธนาคารนะคะจะมาปะเปิดบูธที่ทีบาลเห็นเพื่อนๆหรือว่าคนที่รู้จักอะไปหลายๆธนาคารแบบนี้ธนาคารอิสลามก็ลองเข้าไปคุยพน,นักงานแนะนำดีก็เลยใช้สินเชื่อ สั่งไก่มาเมื่อวันน้ำท่วมอ่ะสั่งไก่มาตอนเย็นจะขายพรุ่งนี้ไก่แพ็คลงไปประมาณ4ี่หมื่นห้าสี่หมื่นแปดธนาคารก็ให้เฮืนมาแล้วก็เอามองค้าขายหมุนเวียนในการค้าขายได้กําไรเพิ่มขึ้นกิจาก,การก็ดีขึ้นขายได้เพิ่มขึ้นชีวิตก็ดีขึ้นค่ะขอบคุณธนาคารอิสระนที่ให้โอกาสแม่ค้ารายเล็กๆได้ดำเนินชีวิตไปได้ทุกวันตั้งแต่วันแรกไม่เคยทำประวัติเสียไม่เคยมี ที่ขายได้มาถึง20ปีลูกค้ามีความเชื่อใจในการที่เราให้ของลูกค้าถ้าลูกค้าคนไหนที่เอาไก่สดก็จะให้ไก่สดลูกค้าคนไหนที่จะเอาไก่แช่เย็นก็เอาไก่แช่เย็นให้ค่ะจะบอกก็ตรงตรงค่ะว่าวันนีม้มีมีไก่แช่เย็นนะลูกค้าก็รับได้แบบบางครั้งไก่ขาดก็จะบอกลูกค้าขายไก่มันมีโอกาสเยอะเพิ่นหมุนเวียนทุกวันไม่ขาดมือ ขายได้ทุกวันแล้วก็มันสะดวกด้วยไม่ต้องทําเองมีเจ้าไก่มาส่งถึงที่ส่งที่ร้านเก็บที่ร้านรับมาแบบพอดีลูกค้าต้องการวันไหนลูกค้าต้องการเยอะก็รับมาเยอะลูกค้าต้องการน้อยก็รับมาน้อย ขายไก่นี้ทุกวันบริษัทมันมีหลายบริษัทไม่เคยขาดขายได้ทั้งปีขายได้ทุกปีไม่เคยขาดว่าปลานั้นมันจะขาดไก่นี้เขาค่าสุดมาทุกวันเลยค่าสุดๆเลยให้เขาเอาที่สวยๆมาให้เลยค่ะในครอบครัวก,ก็ไม่มีนะที่ว่าจะทุกข์ไม่มีนะเพราะเราก็ไม่ใช่เป็นคนเรื่องเยอะเราก็ไม่ใช่ไปบงการเขาทุกอย่างแบบนี้ละหมาดละหมาดเสร็จแล้วก็ไปตลาดตีห้าก็ไปละหมาดละหมาดเสร็จก็มาขายไก่ตามปกติ มาพูดคุยกับลูกค้าถึงเวลากลับบ้านเก้าโมงเช้ากลับบ้านตามปกติกลับมาแล้วก็จะมาทํากับข้าวทำกับข้าวสิทธิละหมาดเก็บทุกอย่างที่เป็นคะแนนเก็บ<ม>ช่วงบ่ายโมงละหมาดสิทธิ์แล้วก็จะนอนนอนแล้วก็บ่ายสามลุกขึ้นเตรียมจะไปเรียนศาสนาค่ะประมาณเช่ยวโมงหรือว่าสองเช่ยมโมแล้วแต่